กำลังเตรียมอาหารเย็นท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีช่วงค่ำพี่น้อง มาค่ำๆ มื้อนี้ก็หายไปเบิดมื้อเนาะ ตั้งแต่เช้ามา ได้เมนูอะไรกินบ้างเจ๊แล่นี่ อันนี้ปิ้งปากเป็ด อันนี้คืออหย่างนี่
ปิ้งปลาหมึก
ปิ้งปลาหมึก อันนั้นคือ
ลาบปลา
ลาบปลา แจ่ว แล้วก็ต้มเป็ด ตำหมักถั่วพี่น้อง สอง สี่ ห้า หก อย่างอาหารบ้านเรา ปะปะ
นอนได้บ่ คือฮ้อนแท้ มันเอาเตียงนอนเดินนะ
อากาศฮ้อนฮ้อนท่านผู้ชม
ไปเข้า เข้า เข้า เข้ามาลูก เข้ามา เข้ามา เข้ามา
มาเด้อ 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 กินข้าวเด้อ
ฮ้อนมาหลายมื้อแล้ว
กินข้าว
มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เงียบสงัดเด้ บ่มีลม
สบายดีพี่น้อง
ได้ข่าวว่าพายุสิเข้าเด้ เขาเจ้าว่า
ข้อยได้ยินว่า
แต่ว่ามันก็เข้าก็บ่ได้ว่าหมายถึงว่าตกทุกพื้นที่ดอกพี่น้อง มันก็สิเข้าเป็นบางช่วง บางที่เนาะ บางจังหวัด เหมือนครั้งที่แล้วที่ว่าฝนตกอ่ะ อยู่บ้านบ่าวหมีบ่ได้ตกจักเม็ดเลยเนาะ ส่วนใหญ่ก็ตกทางฝั่งไทยบางจังหวัด
มาแห้งๆ อยู่
เขาบอกว่าพายุฤดูร้อน แต่ว่าฮ้อนฮ้อน บัดถึงคราวฮ้อนก็ฮ้อนว่าซั่น บัดถึงคราวหนาวก็หนาว บ่มีมื้อฮ้อน
ฮ้อนก็บ่ได้ฮ้อนธรรมดานะเจ้าค่ะ
เขาเอิ้นฮ้อนตับแตก อำมาลากินข้าวแล้วบ่
คือมาเอาหัวเป็ด
ทั้งคู่กินข้าวเด้อ กินข้าว กินข้าว
แขกญาติพี่น้องแล้วก็แขกอำมาลาเพิ่นก็กลับเมือเบิดแล้ว ยังเหลือผู้เดียวเนาะ อยู่เวียงจันทน์ว่า คนไทยกลับเมือเบิดแล้ว
เวียงจันทน์มันไกล เมือนำหลัง
เมือตอนใดก็ได้บ่
แม่น มา มาพี่น้อง
เด็กๆ มื้อนี้พากันไปทางใด ฮะ
นอน
พากันงอนพี่น้องให้เด็กๆ กันเด้อ
เมื่อคืนก็ พี่น้อง ทีมเจ้าภาพ ทีมแม่ครัว
จัดหนัก
บ่ เมื่อคืนนี่แทบสิบ่มีเวลาเต้นหน้าฮ้าน แต่ว่ามาเหมาเต้นตอนเช้า
ซอย
แล้วเมื่อคืนนี่
ซอยหนังแล้ว เพราะว่าเขาเล่นลำเรื่องพี่น้องเอ้ย บ่ได้เต้น
เพราะว่าพอเขาเปิดวงมา เพราะว่าแขกคนก็หลายมาหลายมา บ่จักวิ่งรับแขก
จนเขาเลิก
เสิร์ฟอาหาร จนดึกจนดื่น
เพื่อสิแล้วจนว่าเขาลำเรื่อง
น้ำก็ เอ้ย ทางทีมแม่ครัวว่าน้ำบ่ทันได้อาบ ยายลีก็จนหนหวย สิมานั่งเสิร์ฟอันแขกอยู่นี่บ่ว่าซั่น
ถามไปว่าถาม
เฮิงบ่ได้สิได้เต้นจักเทื่อ
เมียเจ้าได้ใช้พุ่นอยู่หน้าเวทีพุ่นน่ะตายว่ะ
บัดแล้วรอบแจ้งพี่น้อง หลายคนเห็นแต่เจ๊แหล่ใส่ไวๆ ยายรวย เออ
กันก็อื่นยอมบ่
มาเอาตอนเช้า
ตอนหัวแลงก็บ่ได้ยาวนำหมู่ เพื่อสิไปยาวรถบ่ได้พอเท่าไหร่
นานๆ ทีสิมีงานก็เลยว่าสิเอาให้คุ้มเพิ่นว่า
เขาเต้นอาหารแซ่บๆ โอ้ กูไปก็เด้อชูมึงเฮ็ดท่าเด้อ นั่งไวๆ
กินข้าวพี่น้อง เนี่ย
พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้หลังจากอันนี้ก็ หลังจากเสร็จงานก็แยกย้ายกันกลับเมือนอนบ้านเบิดแล้ว คุณยายก็เมือนอนบ้าน ยายรวยก็เมือนอนบ้าน ก็จะเหลือกันอยู่แค่นี้ล่ะพี่น้อง
ที่มอนคนไทยแต่เขาเต้นอยู่นะคืนอาหารคืนนี้
เล็กน้อยบ่เลิศเนาะ
เขาอยู่พี้ มานั่งจุ่มอยู่พี้
อย่างว่าคุ้มเท่าเก็บ
งานก็ถือว่าลุล่วงไปโดยดีพี่น้อง แบบว่า บ่ว่าสิเป็นอาหารการกินก็โอเคอยู่ ก็ทั่วถึงอยู่
พอดีพี่น้อง
ข้าวปุ้นก็เหลืออยู่เนาะ
ข้าวปุ้นเหลืออยู่ 10 โล
เหลือ 10 โล
บ่ได้หลายนะคะ
100 โล
เออ
150 โล
ปลา 150
ช่วงเขามาเนาะ ช่วงตอนเขามาค่ำๆ เนาะ เพิ่มเขามาแล้วก็ถือเป็นอะไร
แต่เขาเจ้ามากินก็บ่ได้ว่าแต่แขกรับเชิญ แขกบ่ได้รับเชิญ เขาเจ้าก็มากินพี่น้อง
คนที่มาเบิ่งหมอลำเรื่องเขาเจ้าก็ขึ้นมาตำบักหุ่งค่ะ
เขาเจ้าหิว มาฟังลำก็มาตำบักหุ่ง มาหากินข้าว มาหากินข้าวปุ้น
แม่น
ก็เชิญตามสบาย บอกว่าหากินเองโลด
ปล่อยแบบบุฟเฟ่ต์พี่น้อง
ถ้าอยากจะหากิน
ไผอยากก็ย่างขึ้นมาโลดในครัวนี่นะ
ใครในแต่เครื่องบ่เสีย
เป็นจั่งใดเจ๊แหล่ เจ้าว่าม่วนอยู่บ่
ม่วน
ม่วน ทั้งม่วนทั้งเมื่อยนางว่า กว่าสิแล้วงานพี่น้องเอ้ย มาเตรียมงานก็เท่าใดมื้อพุ้นน่ะ มื้อนี้แล้วงานก็ยังพากันเก็บ
เก็บเครื่อง
เออ กว่าสิ ยังว่าบ่ทันแล้ว ยังบ่ทันได้ส่งเจ้าของเขาอยู่ อีกมื้อสองมื้อพุ้นแหละ
หมองบ่
พักสักคน
มื้อนี้ช่องเตียงนะมื้อ
การที่จัดงานน่ะมันบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้อง มันก็หลักๆก็คือเจ้าภาพแหละ เจ้าของเฮือนเนาะ แบบต้องซอยกัน แล้วก็สามัคคีกันญาติพี่น้อง บ่แม่นว่าสิมีเงินอย่างเดียวเด้ มีบ่มีก็หลักๆก็คือการซอยกัน
การเฮาสิจ้างเฮาก็คือเนาะ
แต่แม่นอยู่ คนในเมืองเขาอาศัยจ้างเอา คนล้างถ้วยก็จ้าง
แม่น
อาหารการกินก็บ่ต้องเฮ็ด ก็คือสั่งมาเนาะ แต่ว่าของเฮานี่เฮ็ดเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง ลงมือทำเอง ก็สิเมื่อยแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ พยายามแบบเซฟเรื่องค่าใช้จ่าย บ่ให้แบบเกินไปอะนะพี่น้อง อะไรที่มันเหมาะสมหรือว่าอะไรที่เฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดจั่งซี้เนาะ แต่ว่างานหมอลำก็โอเคเด้อพี่น้อง บ้านเฮาก็คือว่าก็สิบ่มีการตีกันทะเลาะกัน บ่มีเนาะ เงียบ ก็เต้นไผเต้นมัน ม่วนไผม่วนมัน เมาไผเมามัน
เป็นอย่างมันเลย
เขาเจ้าก็บ่ได้อันนี้เนาะ น้อยนักที่แบบสิมีแบบตีกันเด้ ขนาดคนเมื่อคืนนี่เป็นเท่าใดร้อยเนาะ
แม่น
หลาย แต่บ่มีคำว่าตีกัน ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ
พี่น้อง ผู้ชายก็สิอยู่ฝั่งพุ้น แม่หญิงก็อยู่เซิงนี่ ภาคนี่ ไป
บ่แล้ว เขาอีลุงอยู่
เขาอีลุงอยู่วางใด
ก็ม่วนไผม่วนมันเนาะ ต่างคนต่างม่วนจั่งซี้นะ
บ้านเฮาบ่ค่อยตีกันหรอก
แบบส่วนใหญ่ก็บ้านใกล้เรือนเคียงแหละ หมู่บ้านใกล้ๆกัน รู้จักกันจั่งซี้นะ เขาบ่ค่อยอันนี้เด้ แม้กระทั่งเหยียบตีนเหยียบหยังกันก็แนมหน้ายิ้มใส่กันแล้วก็คือจบ แบบบ่ได้แบบหาเรื่องเนาะ
เอาก็แค่ว่าขอโทษ
ข้อยก็เคยบ่อยอยู่เด้ เคยแบบ แบบยิ้มใส่กันแล้วก็จบ แบบว่าเข้าใจ แบบว่าเฮาบ่ได้ตั้งใจนะ บ่แม่นสิไปเฮ็ดหน้าตาแบบมีเรื่องมีปัญหากับเขาซี้
ใช่อยู่แล้วเนาะ มันว่าน่าไปเหยียบเขานี่ติ
น้ำหนักมันหลายบ่
น้ำหนักมันหลาย
ไปจมลงพื้น
แต่ว่าวงที่จ้างมาเมื่อคืนก็ถือว่าใหญ่เนาะ
แม่น
เคยเห็นที่เขาหมอลำมาแถวงานใกล้ๆ ตลอดทั้งปี 2 ปีก็บ่เคยเห็นแบบมีวงใหญ่ส่ำนี้ แต่ละวงก็แดนเซอร์ก็ธรรมดาอยู่ แต่บ่มีปีกนกขนนก แต่ว่าอันนี้น่ะ เมื่อคืนนี่คือว่ามาเต็มเด้ ปีกนกขนนกมาพร้อม แสดงว่าก็ยิ่งใหญ่อลังการอยู่ แดนเซอร์เพิ่นก็หลายเป็นสิบ
แต่ละงานนะเขาเจ้าจ้างเอาแต่เครื่องวงเด้
แม่น หมอลำบ้านบ่าวหมีนะพี่น้อง เวลาจ้างน่ะ เขาเจ้าบ่ได้แบบจ้างเต็มวงเด้ แบบหมอลำก็แล้วแต่แบบเขาเจ้าก็รับงานได้เบิดเนาะ รับตั้งแต่ 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 ได้เบิด แล้วแต่เจ้าภาพแบบมีเงินส่ำใดก็จ้างส่ำนั้น เพิ่นก็เล่นตามนั้น ตามเงิน เว้าง่ายๆ คันแบบจ้างเต็มวงหรือว่าแบบเงินหลายๆหมื่นแหน่ เพิ่นก็แบบมาเต็มวงคือกันเนาะ เวทีก็ใหญ่ เห็นบ่เขาจ้างแค่หมอลำ 20,000 ก็มี คิดเบิ่งอะ เขาเจ้าก็มากันแค่ห้าคนหกคน แดนเซอร์ก็บ่ต้องเอามา อัน อย่างมือกลองมือหยังก็บ่มี มีแต่มือคีย์บอร์ดแล้วก็จบ <laughs> แค่นั้น ราคา 20,000 ก็คือตามนั้น แต่ว่าแถวบ้านก็บ่ค่อยเห็นมีไผจ้างอันนี้เนาะ แต่อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพ จ้างหมอลำให้เบิ่ง ให้ชาวบ้านได้เบิ่งเนาะ ชาวบ้านก็แบบตื่นตาตื่นใจ แบบว่าแบบผู้ใดก็บ่เคยเห็น อีกอย่างวงนี่น่ะ บ่ค่อยได้มาแถวนี้ แบบว่าเพิ่นก็เคยมาอยู่แสดง ครั้งสองครั้งเนาะ แต่ว่าบ่ได้มาเต็มวงจั่งซี้นะ
ส่วนมากก็ลงสาย
ส่วนใหญ่มีแต่วงอื่นเนาะมา ที่หลายคนเห็นตามช่องยูทูบ หลายคนไปถ่ายแหละพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็วงเดิมๆ แต่วงนี้ก็บ่ค่อยอันนี้ แต่ว่าปีนี้เพิ่นก็เคยมาอยู่พุ้นนะเนาะ ก็สมราคาอยู่ ราคาก็สิว่าแพงก็บ่แพงเนาะ สิว่าถูกก็บ่ถูก มันก็ราคาแบบพอดีพอดีอะนะ ราคา 70,000 ก็สมกับเพิ่นเล่น สมกับเวทีเพิ่นอยู่ แต่ว่าบ่แม่นว่าเปรียบเทียบเด้พี่น้อง ถ้าหมอลำอยู่ฝั่งไทยมีแต่หลักแสนขึ้นไป 160,000 170,000 180,000 หรือว่า 200,000 พุ้นน่ะ เขาเจ้าน่ะวงใหญ่ คันบ่จ้าง บ่จ้างราคานี่เขาเจ้าบ่ไปเด้
แต่เขารับม่วนอะ
เขารับ
คุ้มเอา
เขารับแบบว่าเต็มวง เต็มวง บ่แม่นว่ามีเงิน 20,000 ก็ไปวงน้อยๆ แต่ว่าจ้างแต่เฉพาะอันนักร้องก็แม่นอยู่เนาะ
แอนอรดีอะ
แต่เขาเจ้าน่ะ หมอลำฝั่งไทยน่ะอลังการ ยิ่งใหญ่อลังการ แบบว่าวงหนึ่งก็หลายร้อยชีวิต 200 300 ก็มีน่ะ คือวงใหญ่ๆ หลายอยู่ไทย แต่ว่าราคามันก็สมกับราคาของเขาแหละ 170,000 180,000 แล้วแต่ ถ้าเป็นที่ไกลแน่ก็ 190,000 200,000 เนาะ
หาม หาม หาม
บ้านเฮาน่ะ คันว่าเป็นแสนก็น้อยนะ
บ่มีเนาะ บ่เคยมีแบบว่าจ้างหมอลำเป็นแสน เนี่ย และก็บ่ค่อยมีวงใหญ่ ก็เข้าใจแล้ว อีกอย่างก็เจ้าภาพเขาเจ้าก็บ่ค่อยแบบ อันนี้เนาะ
โดย โดย บ่แม่นครับ ตัวนั้น
แต่การที่แบบเตรียมงานหรือว่าเตรียมแบบหมอลำอีหยังนี่ก็เตรียมมาเป็นปีแล้วพี่น้อง ตั้งแต่พุ้น เพราะว่าอันนี้ก็เป็นปีที่ 3 เพราะจั่งใดก็ได้จัดอยู่แล้วเนาะ ขึ้นบ้านใหม่สังฆทานปีที่ 3 การขึ้นบ้านนี่มันก็มีอยู่สองแบบเด้พี่น้อง เขาเอิ้นแบบพุทธบ่ ที่เอาพระขึ้น สังฆทานนี่ ถ้าเอาต้องให้ครบ 3 ปี ต้อง
เอาพราหมณ์
แล้วก็แบบพราหมณ์ แบบพราหมณ์คืออันแบบบ่มีพระขึ้น แต่ว่าอาศัยแบบผู้เฒ่าผู้แก่ อันแห่อ้อมบ้านสามรอบแล้วก็สามารถขึ้นได้ อันนั้นคือจบเนาะ ถ้าว่าสังฆทานแบบเอาพระขึ้นก่อนเนี่ย มันต้องเฮ็ดให้ครบ 3 ปี เพิ่นว่า อันนี้ตามความเชื่อเด้อพี่น้อง แบบแถวบ้านเขาจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าสิแบบจัดงานน้อยงานใหญ่ก็แล้วแต่ แล้วแต่เจ้าภาพอันนี้นะเนาะ
ยังเฮือนพ่อใหญ่เลิน เราบ่จ้างบ่เนาะ ลำเดียวพ่อใหญ่เลิน
จะเฮ้ย สิจ้างวงดนตรี
บ่จ้างเอาเรื่องก็ได้ จ้างกองยาวก็คักแล้ว
เนาะ
บึ๊บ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  ฮะ คักแล้วหาคอยว่า
กองอีตุกสมัยก่อน
พ่อใหญ่เลินปีนี้คือปีที่สอง เราบ่ได้จัดใหญ่
เดือนอะไร
เดือน 6
เดือน 6
แต่ว่าอันนี้บ้านเฮาก็ยังบ่ได้ครบรอบปีเด้ ปกติครบรอบแบบขึ้นบ้านใหม่นี่ หลังสงกรานต์เนาะ หลังเมษา บ่แม่นหลังเมษา ประมาณช่วง 18 เมษา หลังสงกรานต์นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ก็คือเจ้าภาพจ้างหมอลำน่ะ เพิ่นสะดวกมาช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นจองตั๋วเครื่องบินไว้เนาะ เพิ่นก็เลยอยากมาพร้อม มาเบิ่งงานพร้อม แล้วก็มาเบิ่งหมอลำพร้อมเนาะ หมอลำเพิ่นก็เป็นคนเลือกเองพี่น้อง เจ้าภาพจ้างหมอลำน่ะ เพิ่นก็เลยแบบ อยากให้จัดช่วงนี้ได้บ่ เพราะว่าเพิ่นสิมาเอง เพิ่นว่างอะนะ ลางานจากเมืองนอก ก็เลยว่าได้ ก็เลยจัดช่วงนี้เนาะ แต่เจ้าภาพเพิ่นก็พอใจว่าซั่น ตั้งแต่เห็นมานี่ก็โอเค เพิ่นว่าม่วน แล้วก็ราคาที่จ้างก็บ่เสีย เพิ่นว่าแบบ
คุ้ม
ก็คุ้มกับราคาหยังเพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าม่วนอยู่เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นกลับแล้ว
น้อยน้อย เก็บไว้ลูก เก็บไว้ ให้ซ่ามันไว้
หลักๆก็จ้างมาให้ชาวบ้านแหละเบิ่งพี่น้อง บ้านเฮาคันว่ามีงานหมอลำแล้วก็คือแบบทุกๆงานน่ะแบบเต็มเนาะ บ่มีฮอดหม่องนั่ง บ่ว่าสิเป็นคนขาย
กระดูกวางแจกนี่แหละ บ่เชื่อไปเบิ่งรถอยู่คลิปเฮา
มันก็อีกมา
เออ
มีขี้หมาขาวอยู่
โย่
กูย่างบ่ได้เดี๋ยวนี้
หมู่กินข้าวกับมาสาม
เป็นหยัง
เต้นจนขาหักเฮ้ย
อิ่มแล้ว
ตกหน้าฮ้านบ่เขาถิ่มลงได้จังได๋
โอ้ย อย่าเว้าเลยแหละ ตื่นเช้ามาพอหมอลำเลิก ไปเก็บกวาดขยะ มีแต่ถุงน้ำหมากผู้เฒ่า เออ กับขวดน้ำหมากเต็มอยู่แต่ละขวด ผู้เฒ่าเนาะ เขาเจ้านั่งฟังลำก็เคี้ยวหมากไปจั่งซี้นะ ก็ลุกบ่ได้เนาะ ก็
หม่องถม
เออ ใส่ขวดใส่ถุงจั่งซี้นะ พอหมอลำเลิกปุ๊บก็เก็บกวาดทันทีเนาะ กว่าเขาเจ้ากลับเนี่ยบ่แม่นอยากเที่ยงบ่
เวลาสวย
จน 11 โมงไปแล้ว
11 โมงประมาณนั่นแหละ ค่อยไปก็ 9 โมงกว่า
แห้งนะลูก เดี๋ยวกินน้ำเย็นไม่ฮ้อน
แต่ว่าเอาอันใหญ่ๆนะตักไว้
อิ่มแล้วพี่น้อง จะอิ่มบ่อิ่ม
อิ่มแล้ว นี่ แซ่บคัก ต้มเป็ดมื้อเช้าแหละ ต้มให้หมอลำเขาเจ้ากินสี่โตพุ้นน่ะ
ต้มนำหลังอีกตัวหนึ่ง
ของเจ๊เล่
ต้มนำหลังอีกตัวหนึ่ง
นะ
บ่ธรรมดา
ตายเจ็ดโตโลด
เอา
โย ตายเจ็ดโตยังบ่มีผู้ครัวเลยสี่โตแล้วกะ โอ้ย
ตัวเงาหรือเปล่า
เงาแล้ว เฮ็ดกับข้าวนะ
เฮ็ดเบิดมื้อ
ตั้งแต่มื้อซืน
ค่อยเนี่ยเอาขึ้นไปไว้
เมื่อวานนี่ก็เบิดมื้อ
มื้อนี้ก็บ่ได้พักผ่อนเต็มที่ว่าเจ๊แหละ
แม่น มื้อนี้ก็เฮ็ดเบิดมื้อ
พุ้นแหละ มื้อแลงจั่งนอนเนาะ ยายรวยก็ยังบ่ค่อยได้นอนเพิ่นว่า เพิ่นก็เมือบ้าน เมือนอนอยู่บ้านเนาะ
แล้วกลางเว็นก็อากาศร้อนแน่
นอนบ่ได้เนาะ นอนยาก
ข้อยก็ยังบ่ทันได้พักผ่อนอยู่เด้ มันร้อนจนบ่อยากกินฮอดข้าว บ่แม่นว่าเว้าเด้ มื้องานน่ะ มื้อวานนี่น่ะ บ่าวหมีบ่ได้กินข้าวเลยเด้ เออ จนลุกมากินประมาณตี 1 ตี 2 มาจ้ำลาบหน่อยหนึ่ง บ่ได้กินข้าวเลย กินแต่น้ำ อากาศร้อน
มันยังว่าเมื่อคืนขมองบ่ เออ เฮาได้จับสองคำ เฮาขึ้นมาย่อ ให้มาบอกให้นะ
มันเป็นหยังคือจับของเฮา
เฮาหิวข้าวแล้วเอามาตำบักหุ่งให้เอฟซี ขึ้นมาแล้วเห็นแล้วกินนั่นก็เลยจับสองคำแล้วก็ย่อแล้ว
เขาเจ้าก็มาหากินทั้งคืนละเมื่อคืนนี่ คนฟังลำ
เบิดคืน
เนาะ
ลำแถวแจ้งเจอกะโหลกกะโหลกเจอกะโหลกกะโหลก
แต่ว่าทีมเจ้าภาพก็บ่น้อยหน้าเด้พี่น้อง สมกับจ้างอันหมอลำมาอยู่แบบเอาเต็มที่เนาะ
สู้ตาย
หลายคนก็สิเห็นอยู่ เห็นแต่เจ๊แหล่ตักง่ายตักง่าย เออ จนขี้ตะเว็นขึ้นเนาะ จนหมอลำเขาเจ้าลา แต่ว่าเขาเจ้าก็มื้อเช้าก็ถือว่ายังก็เลิกไวอยู่เนาะ บางวงเขาเจ้า 7 โมง 8 โมงพุ้นเด้จั่งเลิก บางทีน่ะลำอยู่หั่น
บ่แม่น เขาเจ้าว่าอันอำมาลาว่าสั่งพอแล้ว เมื่อยแล้ว บ่มีแฮงสิเต้น
อ้าว จนเจ้าภาพยอมบ่
จนเจ้าภาพยอม เจ๊แหล่ก็ใส่แว่นตาเจ้าค่ะ พอเขาดึงแว่นตาออกเลี้ยวพวกว่า อ้าว
จนตะเว็นขึ้น เบิ่งไอ้เจ้าภาพบ่ยอมจั่งใด เต้นจนว่าขาหัก สิไปหาแนวมาห่มขา ห่มขาอยู่
หากินมาขาห่ม
นั่นแหละพี่น้องเนาะ หลักๆก็ขอบคุณเบิดสุขุสุคน ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็มีเจ้าภาพหลายคนอยู่ที่ทำบุญร่วมในครั้งนี้หลายๆคน แต่แบบ มันก็มีมาหลายช่องหลายทางนะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นค่าอาหารการกินหรือว่าเรื่องหลายๆเรื่องเนาะ ก็ขอขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ และก็ญาติพี่น้องที่ซอยกันจนฮอดมื้อนี้แล้วก็แล้วงานพี่น้อง เพอปีสุดท้ายก็คือจบแล้วเนาะ ก็ถือว่าโอเคแล้วส่ำนี้ สิว่าบ่ยิ่งใหญ่ก็ดี ต่างแต่ว่ามีหมอลำปีนี้เนาะ เจ้าภาพหมอลำเพิ่นจ้าง ก็ขอขอบคุณเจ้าภาพหมอลำพี่นิก พี่บอม ที่เป็นเจ้าภาพหมอลำเองเนาะ เพิ่นก็บินตรงมาเบิ่งเองนั่นแหละพี่น้อง
ว่าม่วนจัง
เพิ่นก็อยากเบิ่งว่าหมอลำฝั่งลาวเป็นจั่งใด เพิ่นก็มีโอกาสได้มาแหน่เนาะ แต่พี่บอมน่ะบ่ได้มา ขอขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องจ๋า กับข้าวตอนนี้ก็หมดแล้ว ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี
มันจะหุ่นดีๆ แบบนั้น
มีแต่พวกลำบึกลำบึก
บ่ ใส่พลังหลายเมื่อคืนก็เลยกินหลายแหน่จักหน่อย
บ่กินข้าวช่องน้ำมื้อค่ะ
บ่แม่นเต้นเมื่อคืนแต่สิจ่อยเนาะ เหื่อออก